สวัสดีครับ สวัสดีคนด้วยนะครับ วันนี้พบเจอกับน้องกาฟิลเซไทยรถสวยนะครับ วันนี้นะครับน้องฟิลเอารถเข้าใหม่มารีวิวด่วนให้ดูนะครับ ก่อนจะเอาไปทำสปานะครับ ก็เอามาให้ชมสภาพตอนรถเข้ามาก่อนนะครับ ตัวนี้กับเจ้า TOYOTA YARIS นะครับ 1.2 ENTRY ปี 2022 ไมล์ 90,000 นะครับ ราคา 399,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่บ้าน 6-7,000 บาทนะครับ ใครที่กำลังมองหา หรือว่าสนใจนะครับ รถตัวแฮชแบ็ก5ประตูยาริสประหยัดน้ำมันตัวนี้นะครับ ติดต่อหาน้องกาฟิลได้เลยที่เบอร์ 065-740-0689 065-740-0689 นะครับ สามารถติดต่อมาได้นะครับ หรือว่าค้นหาทางแฟนเพจนะครับ น้องกาฟิลเสรีไทยรถสวยนะครับ ก็สามารถค้นหามาได้เลยนะครับ บอกเลยว่ารถสวยเกรด A นะครับ รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ รับประกันโครงสร้าง รับประกันตัวรถไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะครับ การันตีไมล์แท้แน่นอน 100%นะครับ และในส่วนของตัวรถบอกเลยว่าสภาพสวยมากรถเกรด A นะครับ เราฟรีค่าแรงให้ตลอดอายุการใช้งานเลยนะครับ ใครที่สนใจน้องฟิวก็แนะนำมากๆเลยนะครับอ่ะเรามาดูสภาพรถตอนเข้ามาหลังก่อนที่เราจะพาไป ล้างไปบิ้วไปขัดสีไปเคลือบต่างๆนะครับ ก็มาเรามาดูกันก่อนว่า ตัวรถที่เข้ามานะ สภาพเป็นยังไงนะครับทุกคนนี่อ่ะมาดูกันเลยนะครับ ในส่วนของตัวรถนะครับเป็นตัวปี 2022 นะครับ จะได้ในส่วนของกระจังหน้าสีดำตัดด้วยตัวรถสีขาวแบบนี้เลยนะครับนี่ สวยๆเลยนะครับ กระจังหน้าสีดำตัดด้วยตัวรถสีขาวนะครับ บอกเลยว่าสภาพสวยมากๆเลยนะครับ ในส่วนของตัวรถนี้ บอกเลยว่าสวยๆนะครับ ตัวไฟไม่มีคราบเหลืองเลยนะครับ ตัวไฟเป็นไฟ multi-reflector แบบหลอดไส้นะครับ สภาพบอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะครับ และในส่วนของตัวยางนะครับ ยางเปลี่ยนมาให้ใหม่แล้วทั้ง 4 เส้นนะครับนี่ยางนะครับ ถ้ายางเก่าเราเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง 4 เส้นนะครับ ทุกคนนี่ย้ำนะครับ ยางเก่าเปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วก็ล้อนะครับก็จะเป็นล้อกระทะนะครับ เดิมๆโรงงานเลยนะครับ ไฟเลี้ยวทับทิมติดด้านข้างนะครับ ตัวรถบอกเลยว่าสภาพสวยๆนะครับ ตัวรถสีขาวแบบนี้เลยนะครับ นี่สวยๆเลยนะครับ ฟิล์มนะครับติดตั้งมาให้ใหม่แล้วนะครับ ด้ามจับก็สวยๆเลยนะครับ รถรับประกันโครงสร้างนะครับ ด้านข้างนะครับเดิมๆนะครับ หัวน็อตเดิมนี่ แม็กอาร์คแผ่นยางเดิมโรงงานนะครับ ด้านข้างตัดด้วยผ้านะครับ เป็นพลาสติกลำโพงดังดีดังแน่นแน่นอนนะครับ ตัวหัวน็อตนะครับเดิมๆ ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำนะครับ จุดแต้มสีเดิมทุกจุดนะครับแม็กอาร์คนะครับสภาพเดิมๆนะครับนี่รีวิวแบบด่วนๆให้ดูกันเลยนะครับ ว่าตอนรถที่เข้ามานะครับ สภาพเป็นยังไงนะครับ ให้ดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวเอาไปล้างทำความสะอาดให้สวยใหม่กริบแน่นอนนะครับ หัวน็อตนะครับเดิมไม่มีรอยขยับนะครับ เป็นเพจเดิมนะครับ ปี 2022 นะครับ เครื่องยนต์ 1197 นะครับ ขนาดเครื่องยนต์นะครับ สวยๆนะครับ จะได้ส่วนของเบาะผ้านะครับ ตัวรถบอกเลยว่าสวยมากนี่ มาดูในส่วนของคอนโซลด้านในนะครับ ก็คอนโซลของเขาก็จะเป็นสีดำนะครับ ได้คอนโซลตัวรถสีดำแบบนี้เลยนะครับ นี่ก็จะมีเก๊ะหน้ารถใส่ของอุปกรณ์นะครับต่างๆนะครับ นี่ ช่องใส่ของต่างๆนะครับ ก็ถือว่าช่องใส่ของของเขาก็ถือว่ากว้างเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของตัวรถของเขานะครับ ก็ฝ้าของเขาจะเป็นสีดำนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวม่านบังแดดนะครับ สีดำเนาะก็เป็น control ของเขาเนาะก็ถือว่าสวยมาก นี่ก็จะมีด้ามจับเรียบร้อยนะครับ ตัวรถก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะ สภาพสวยๆ เครื่อง 1.2 นี่ มาดูในส่วนของด้านหลังกันต่อ นี่ในส่วนของด้านหลังนะครับ ก็มีปุ่มล็อกเด็กนะครับ จุดแต้มสีเดิมอยู่ครบทุกจุดนะครับ ตัวพลาสติกด้านข้างนะครับ หัวน็อตเดิมนะครับ ไม่มีขยับนะครับ แมทอาร์คเดิม จุดแต้มสีเดิม แมทอาร์คเดิมๆ จุดแต้มสีเดิมๆ สภาพรถสวยๆนะครับ ด้านหลังก็จะได้ในส่วนของตัวเบาะนะครับ เป็นเบาะผ้ารอยตะเข็บไม่มีฉีกขาดไม่มียุ่ย สภาพภายในตัวเบาะบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับรอยตะเข็บสีดำตัดด้วยสีขาว ตัวเบาะอาจจะเป็นสีดำแล้วก็รอยตะเข็บตรงกลางของเขาจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ก็สภาพสวยมากนะครับ สีขาวก็จะเป็นในส่วนของตัวนี่เหล็ก <laughs> นี่ใครสนใจนะ ตัวนี้บอกเลยว่าน้องฟิวแนะนำมากนะครับโคตรสวย น้ำมันนะครับเบนซินนะครับสปอยเลอร์มีมาแล้วเรียบร้อยที่ปัดน้ำฝนนะครับโลโก้ยาริสก็จะเป็นโครเมียม ไฟแท้เดิมๆโรงงานนะ ไม่มีคราบเหลืองนะครับโคมไฟแท้ๆเดิมๆเลยนะครับโลโก้โตต้าก็จะเป็นโครเมียมนะครับฟิล์มละลายฝ้าติดตั้งมาแล้วเรียบร้อย นี่สวยๆนะครับ ตัวรถ ด้านหลังของเขาก็กว้างขวางนะครับ หัวน็อตเดิมไม่มีขยับนะครับ หัวน็อตไม่มีขยับนะครับ โช้คนะครับนี่ สภาพรถบอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะครับ นี่ก็จะมีในส่วนของ ตัวรองนะครับ ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของน้ำยาแล้วก็ที่ปั๊มลมนะครับ สภาพรถบอกเลยว่าสวยมากนะครับ เจ้าโตโยต้ายาริสนะครับ เป็นเครื่อง 1.2 นะทุกคน นี่สวยๆเลยนะครับ มาดูในส่วนของด้านหลังกันต่อนะครับหลังคนขับนะครับดูเม็ดอาร์คกันก่อน นี่ เม็ดอาร์คนะครับเดิมๆนะครับเม็ดอาร์ครูกลมสวยๆเดิมๆโรงงานเลยนะครับบอกเลยว่าสภาพรถสวยมากๆเลยนะครับ ในส่วนของตัวรถนะครับ นี่ในส่วนของภายในนะครับ บอกเลยว่าสวยๆนะครับ ในส่วนของตัวรถมาเดี๋ยวนั่งให้ดูนะครับนี่หัวน็อตนะครับเดิม สภาพภายในบอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะครับ ตัวเบาะนะครับโอ้โหเบาะใหม่ๆเลยนะทุกคนนี่สภาพเบาะใหม่ๆ ภายในกว้างขวางนั่งนิ่มนั่งสบายนั่งสบายก้นนะครับ สวยๆเลยไป เราไปดูด้านหน้ากันต่อนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่ในส่วนของภายในนะครับ นี่สวยๆเลยนะครับ ดูในส่วนของเม็ดอาร์ค ตัวเม็ดอาร์คนะครับเดิมๆเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับเดิมๆเลยสวยๆเลยนะครับ ในส่วนของตัวรถนะครับ หัวน็อตเดิมนะครับ ตัวเบาะในส่วนของเบาะผ้านะครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูดีกว่า รถเพิ่งเข้ามา ยังไม่ได้ล้างนะทุกคน เดี๋ยวไปล้างทำสปาให้นะครับ
ครบที่เดียวคู่กับชาวสุราษฎร์
ได้มามีส่วนร่วม การเรียนสด
ขอเสียงนิดนึง ลำโพงดังดี ฟังชัดแน่นอน ในส่วนของตัวรถนะครับก็ตัวด้านข้างกันก่อน ตัวด้านข้างกระจกนะครับเป็นกระจกไฟฟ้าทั้ง4บานเลยนะครับ ส่วน ด้านขวานะครับกระจกคนขับก็จะเป็นออโต้นะครับและในส่วนของกระจกด้านข้างนะครับ ตัวนี้สามารถปรับกระจกไฟฟ้าได้นะครับ มุมกล้องอาจจะไม่เห็นนะ ตัวนี้ก็อันนี้คือตัว R ก็คือด้านขวานะครับ ตัว L ก็คือด้านซ้ายนะครับ เราสามารถหมุนแบบนี้ ก็คือสมมุติเราหมุนมานะครับนี่เราหมุนมาด้านซ้ายนะครับ นี่เราหมุนมาด้านซ้ายเราก็โยกนะครับ ซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ ว่าอยากได้กระจกแบบไหนนะครับแล้วก็มาล็อกปกติ จะเลื่อนด้านขวาก็ปัด นะครับตัว R แล้วก็โยกซ้ายขวาหน้าหลังก็คือหาตามที่เราถนัดเลยนะครับ ทำประมาณนี้บางคนอาจจะไม่รู้นะทุกคนย้ำว่าบางคนนะครับ นี่ก็พวงมาลัยนะครับของเขาเป็น multifunction พวงมาลัย3ก้าน รับสายวางสาย รับสายวางสายเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนวิทยุแล้วก็เลื่อนวิทยุขึ้นเลื่อนวิทยุลงนะครับโหมดนะครับ ตัวนี้ก็สามารถเสียบสายชาร์จเสียบสายชาร์จแล้วก็เชื่อมบลูทูธได้กับตัวนี้นะ หน้าจอของเขาเชื่อมบลูทูธไม่ได้นะ ตัวนี้เสียบปุ๊บแล้วก็กดมันจะขึ้นภาษาอังกฤษอยู่ กดเสียบสายชาร์จUSB ตรงนี้เสียบปุ๊บแล้วก็เสียบสายชาร์จปุ๊บแล้วก็กดปึ๊บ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 นะก็สามารถใช้ บลูทูธได้นะครับ ตัวของเขาสวยๆนะพวงมาลัยไม่มีฉีกขาดไม่มียุบยุ่ยสภาพพวงมาลัยสวยๆนะครับ ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดก็สภาพใหม่ๆก็รีวิวด่วนกันให้ดูนะครับ รีวิวแบบ ก่อนเก็บงานอ่ะรีวิวก่อนเก็บงานก่อนเอาไปล้างทำสปาก่อนเอาไปเคลือบสีต่างๆนะก็เอามาให้ดูกันก่อนนะครับ เพราะว่ารถของเราเกรด A อยู่แล้วนะรถสวยๆนะครับ เลขไมล์ของเขานะครับจะอยู่ที่ 97,478 กิโลก็ถือว่าเลขไมล์ไม่ได้เยอะเลยนะ เทียบกับตัวรถใช้งานนะ แล้วไมล์แท้นะ ทุกคนย้ำว่าไมล์แท้สามารถตรวจเช็คได้ เอาหน้าเล่มไปตรวจเช็คศูนย์โตโยได้เลย เพราะว่าเรามีผลตรวจโครงสร้างรถด้วยมากกว่า 274 จุดนะครับ แล้วก็ช่างผู้ชำนาญก็มีตรวจนะครับ บอกเลยว่ารถของเราสวยเกรด A แน่นอนนะครับ ก็คนสวยของเขาสวยๆ ช่องแอร์โอ้โหแอร์ปรับ แอร์แบบเย็นฉ่ำมากทุกคน แอร์เย็นฉ่ำมากแล้วไม่ต้องพูดถึงลำโพงนะลำโพงบอกแอร์หน่อยเพราะลำโพงอ่ะคือลำโพงดังแน่นแน่นอนนะลำโพงดังแน่นแน่นอนนะครับ ก็หน้าจอของเขาก็จะเป็นหน้าจอวิทยุนะทุกคนนี่เป็นหน้าจอวิทยุตัวนี้นะ ก็สัมผัสตรงนี้ได้นะ แล้วก็เลื่อนเพลงนะครับ รับสายวางสายเลื่อนนะครับ วิทยุนะครับนี่ หาช่องได้นะ กดค้าง นี่กดค้างที่พวงมาลัย นี่เพิ่มเสียง เห็นเปล่านี่ ไอ้นี้นะครับ เรากด เพราะต่างแต่ละจังหวัดวิทยุมันจะอยู่ไม่ตรงกันนะวิทยุมันจะอยู่ไม่ตรงกันเราก็เลยต้องกดค้างเหมือนสุราษฎร์มันจะอยู่ 88 กับ 91เราก็กดค้างหาวิทยุจังหวัดของเราปุ๊บมันก็เราก็จำนะว่าวิทยุจังหวัดเราเลขอะไรนะก็ประมาณนี้นะครับแอร์ก็เย็นฉ่ำ นะครับแอร์ก็แบบหมุนแบบนี้เลยนะ นี่ ตัวแอร์ก็แบบหมุนแบบนี้นะครับ นี่คือระบบความแรงนะครับ นี่คือระบบความเย็นนะครับ ตัวนี้ไฟฉุกเฉิน นะครับ นี่ตัวนี้ออกอากาศด้านนอกเข้ามา นี่ ก็ตัวนี้จะมีในส่วนของที่วางแก้วน้ำนะครับ2แก้วนะครับ นี่ที่วางแก้วน้ำ2แก้วแบบนี้เลย นะครับเกียร์แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ นะเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับ นี่ก็ตัว D ขี่ปกตินะตัว S ก็จะเป็น speed นะครับ B ก็น่าจะขึ้นเขาลงเขามั้ง นะครับทุกคนนี่ ตัวนี้เบรกมือนะครับแล้วก็ power outlet มีมาแล้วเรียบร้อยนะครับคอนโซลสีดำเบาะผ้านะครับรายแคปไม่มีฉีกขาดไม่มียุ่ยไฟเปิดได้ปกติซ้ายขวานะครับนี่สวยๆเลยนะครับใครสนใจเจ้า Toyota Yaris นะครับตัวนี้ได้กุญแจรีโมทด้วยนะสนใจคันนี้นะครับติดต่อมาได้เลยนะครับสภาพสวยๆนะครับ 065-740-0689 นะครับใครสนใจติดต่อได้เลย 065-740-0689 นะครับ Toyota Yaris 1.2 ENTRY ปี 22 ไมล์ 97,000 กิโลนะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 6-7,000 บาทนะครับติดต่อเลย 065-740-0689 065-740-0689 สำหรับใครวันนี้ใครสนใจนะครับติดต่อน้องฟิวมาได้เลยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย